สวัสดีครับผม
มาครับ สวัสดีครับผมอยู่กับนายอั๋นครับ
ครับผม ครับมานั่งกินตำปลาครับ
ตำปลาน้ำกันครับ
ครับมาท่านผู้ชมอันนี้เอง
จากหนองสองห้องครับ FC จากหนองสองห้องครับ
ครับ ขอต้อนรับ FC จากหนองสองห้องครับทางขอนแก่นเนาะน้องเนาะ
ครับครับแมนครับ
บ้านเกิดที่ไหนเลยบ่
แมนบ้านเกิดอยู่หนองสองห้องไอ้
อ๋อ ครับอ๋อเดินทางมาไกลครับที่กิ่งเพิ่นว่าจังไดครับเอาเมียอยู่นี่บ่
แมนเอาเมียบ้านห้องฮีไอ้
อ๋อมาได้เมียใกล้ๆบ้านผมแถวนี้แหละครับผม
ครับ
เพราะบ้านน้องเฮียก็ห่างจากบ้านผมแค่กิโลเดียวเนาะ
แมนครับ
เออ
กินได้กิน
ดีครับครับโอ้ดีใจดีใจครับครับโอ้
เอา โอ้ผม FC ไอ้เด้ผมอยากมาหา
นี่ ตำนั่นเด้ครับตำเส้นมาม่าพร้อมเรียบนี่
ครับ
ตำเส้นมาม่ารูปแบบใหม่ล่าสุดเลยครับนี่นี่
เจ้าเลยไอ้เจ้าเลย
นี่ครับมีหอดเส้นมาม่าพร้อมนี่ แต่ผู้ใดได้กินนี่
เฮ้ยใส่เสียแบบเดียวกันอีก
เมียเสียสีเขียวกัน
<laughs>
ครับมากินน้ำกันอันนี้ โอ้แซ่บๆเลยครับท่านผู้ชมครับ แซ่บๆเลยเอาครับกินเลยกินเลยน้องครับ
ครับครับครับ
อันนี้สิเรียกได้ว่าสิเป็นน้องเนี่ยนะพอพี่อายุ 37 38นะ
แมน ครับเป็นน้องไอ้
น้องหลายปีมั้
โอ้ยผมขอตั้ง24หนึ่ง
ดิ
แมน
อย่างว่าน้องหลายปีอยู่ดิ ครับโอ้แน่นอนเลยเอากินเลยน้องกินเลย
ครับ ครับครับครับผม
พี่ก็ต้อนรับพี่เขาแหละ
ครับ
กันมาเยี่ยมมายามกันเลย
โอ้ มายามมาจากชลบุรีพุ่น
บ่โอ้บ่
ลงมา อยากมาหาไอ้นี่
ครับ
อยากมาหาไอ้บ่ครับ
เจ้
โอ้ ว่าเมียอยู่ไกลบ้านไหนอันโหมาหาไอ้กว่านะว่ะ
ครับ
เพราะว่าติดตามมาตลอดนะ
ครับผม
ครับ
อันนี้ อันเดี๋ยวบอกหมู่ติดตามนะบอกเบิ้งงำอยู่
บอกหมู่นี่เบิ้งเบิด
เจ้แสดงว่า
นี่ กะเทียนแค่ไปให้หมู่เบิ้งนี่ ให้ไอ้ลง YouTube ลงหยังนะ
ครับครับได้
แล้วก็ไปให้หมู่ผมเบิ้งน้ำนะครับ
พอดี
ว่าผมมาหาไอ้แล้วของสี่นะ
ครับ
ครับ
ครับแม่นมันก็หลายมือแล้วเด็กๆวัยรุ่นเขาบ่ค่อยมาเลี้ยงตำปลา
ครับ ครับผม
ครับเอากินน้องกิน แซ่บเว้ย
เสียบ่ไอ้เสียบ่
แซ่บแซ่บ ตำเส้นนะ
สินมา
เอาซ่อนซอมบ่เดี๋ยวเอาให้
ไอ้ บ่ไอ้บ่เป็นหยัง
ครับ
กินธรรมชาติของเรานี่แหละ
ครับผม ครับ อันนี้หลายมือแล้วครับที่ FC บ่ได้มาเล่นมาแบบ มาเลี้ยงตำปลากับหลายมือแล้วก็เลยแต่ถ่ายแต่คลิปอื่น <laughs> ตะกี้เขามาเลี้ยงตำปลาไอ้ดีนะ
ครับครับผม
ลงคลิปโอ้หลายเจ้าเลยล่ะเนี่ย
ครับ เฮ้ยเห็นผู้สาวมาหาอยู่เรียอยู่ว่าอย่างไร
กะมาน่ะมัน ก็บ่ได้มาดู
ครับ
เขาบ่ค่อยมาดูแบบนี้
ครับ
ครับ ตะกี้โอ้ยมาครับ ตะกี้เนี่ย มาดีขนาดเด้อ
อันนี้บักนวลเด้อไอ้นวลเด้อจากหนองสองห้อง
อ๋อซื้อนนท์มาดิ
แม่นครับ
ครับพี่จำไว้อยู่
บ้านคึมชาติ
บอกครับอ๋อ
ครับ บ้านคึมชาติอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
ครับ
ครับ เนี่ยนอนขนาดเลย
เสียป่ะเสียป่ะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บโอ้บ่ได้กินโดนเลยตำเส้นมาม่าเนี่ย ใส่หอย อันนี้ได้ครับ
เขาดีออกคลิปออกหยังต้องบอกเก่งๆหน่อยเนาะ
ใส่ ครับ
อะไรเลย เดี๋ยวมื้อรุ่นซื้อมาหาไอแอนแล้วเฮามาโปรโมท
มื้อรุ่นนี้ อ้ายก็
ร้านโทรศัพท์เฮา
ตอนรับเพื่อนมา ซื้อมากินน้ำกันอยู่พี่รถ
โอ้ผมอยากมาเหมือนครับ
ครับ
ตั้งแต่ ปีใหม่ผมเนี่ยผมอยากมาเนี่ย
ครับ
ผมอยากมาหาตั้งแต่ปีใหม่ผม
ครับผม
ปีใหม่ผมแต่งงาน อยู่บ้านของนี้เนี่ย เอานี่
อืม
แม่น นะผมอยากมาหาไอ้ตั้งแต่พุ่น ผมว่าสิมายามมื้อคืนแต่ว่าผม
อืม
เกรงใจไอ้
ครับ <laughs> ยังมาขึ้นซุมื้อนี่มันบ่ค่อยมีคนกล้ามาเขาให้ผมพักผ่อนน่ะ
ครับ
เคยประกาศไปช่วงนึงอยู่ว่าจะมายามมื้อแลงเขาเลยเซามา เขาบ่ค่อยมายามมื้อแลงซุมื้อนี้
แม่นผมติดตามตลอดผมเบิ่งอยู่ว่า โอ้ไอ้ เบิดพวกไอ้เบิดวันว่างหมู่นี่มาหาไอ้โอ้หลายคน
มาครับ มาหลาย
พวกไอ้ซองพวกหยังเนี่ย
ครับ โอ้เบิดนี่มาก็คักอยู่เบิดน่ะ
ครับ
เฮ็ดคอนเทนต์นี่คักขนาด
<laughs>
คอนเทนต์แบบมีแต่แนวเป็นตาย้านนี่กัน
ชิปจุดตะโพกไหม
งานครับ
จุดตะโพก
เอาถามเรากันนะเราบอกภาษาอังกฤษได้อีดีบ่นี่ ไอ้บอกได้ดีบ่
บ่เขาอัดเสียงไปใส่
เอาบ่
บ่
ว่าคือสุดยอดแท้
มันเคยเป็นไปได้เลย
เห็นไอ้นอนอยู่หั่น
ครับ
ไอ้เบิด โอ้ยไปจุดตะโพกใส่ไอ้
ครับงาน ก็กับบ่บอกกันเนาะ เขาจุดเขาก็บ่บอกผมเนี่ย
บ่
แม่น
จะได้เรียบจากมันอยู่
แต่คอนเทนต์แบบจุดแต่บ่บอกกันนะ
แบบว่าเขาเฮ็ดคอนเทนต์แห้งๆสิเครียดบ่ค่ะมีเครียดอีหลีบ่
มันก็อาจจะมีอยู่บ้างอะครับจะมีอยู่
มันก็คนด้วยกันเนาะ
เพิ่นว่ามันเป็น character ของเพิ่นแหละ
ไอเครียดบ่
ก็
มันก็มีบาง
มีบ้างโอ้แต่เรื่องปกติเฮาก็
ศูนย์บ่ศูนย์บ่
บ่ถือสา
อืม
ช่องใหม่ช่องหยังมาเล่น
แซ่บแซ่บบ่อ้ายแซ่บบ่
แซ่บครับ มันก็มีหลายช่องนะเขามาเล่นนำผมอ่ะ ทางอุดรก็มี
นนท์เมียเราอยู่ไหนเมียเรา
ซุมเฮ็ดช่อง YouTube
ผู้ที่มากินน้ำตับปลาแล้วไปใส่แล้ว
เออ
บอกพวกนั้นน่ะเราก็มานำทีมงานบ่าวที่บ้านเราตัวมานำผู้ซุ่มผู้ชายมาแต่ทางขอนแก่นพุ่นน่ะ
แม่นผู้สาวอีหลีบ่
บ่แม่นดอกเขามานั่งกินให้เป็นคอนเทนต์ซื่อๆดอก
อันนี้ที่ว่าอัน
ผมนึกว่าเป็นผู้สาวไว้อีหลี
ข่าวลือที่ว่า
โอ้
ผู้สาวมานอนนำมันแม่นอีหลีบ่
ผู้สาวเคยมานอนนำ
แม่ที่ว่ามากินตับปลา
ที่นั่งเบิ่งโทรทัศน์นำกันเนาะ
ที่อยู่ในบ้านแหม
กินข้าวปุ้น
นี่โอ้แม่นอันชื่อตาลบ่
อันน้องอีหยังวะ
ซื้อตาลบ่สาวตาลบ่
แม่ แม่นอันมานอนนำอีหลีตัวนั้น
มานอนนำอีหลีโอ
แม่น้
ยแม่นบ่เมีย
ผู้สาว
ก็เป็นผู้สาวก็ว่าแต่ว่าก็มัน
อ๋อผู้สาว
ที่นึงก็เป็นผู้สาวก็
อ๋อตอนนั้นผู้สาว
มาก็เลี้ยงซื่อๆล่ะ
อืมอยู่ร่วมกันเรียน
เป็นวันไนสแตนบ่
เรียนเพราะแก้เหงาคือ
เออพวก
อืม
คนเบิ่ง
แกงเอา
แต่คนเบิ่งแก้เหงาซื่อเนี่ย
มาเลยครับกินนั่นตำปลาบ้านไอ้อันเด้อ
ครับผม แซ่บอยู่ครับ
อ้าย
ดีใจมากๆ เลย
โอ้ น้องสาวผมแฮง FC อ้ายครับ
แม่นบ่
น้อง
ครับผม
อ้าย
ครับผม
เธอแบตเหลือ 2 เปอร์เซ็นต์
มาวันแล้วกับป้อน
ครับ เอาเลยครับ ตามสบายครับ
ป้อนอ้ายก่อนนะ ป้อนอ้ายใส่ยักบาทก่อนนะ
โอ้ ขอบคุณหลายๆ น้องเอ้ย ครับผม
แซ่บบ่อ้าย แซ่บบ่
แซ่บครับ แซ่บครับ สุดยอดเลย
อ้ายป้อนผมแน่อ้าย
โอ้ ครับ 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 ได้ ได้ครับ โอ้ ครับ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ
แซ่บอีหลี
ครับ สุดยอดเลย ครับ กินน้ำกินในบ่ล่ะ ผมเอามาให้ น้ำไหม
บ่เป็นหยังอ้าย บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจะว่า
โทรนำแล้ว
เดี๋ยวจะว่าอยากน้ำเนี่ย
บ่เป็นหยังอ้าย
โทรนำแล้ว
หรือเหรียญน้ำร้อน
นั่งเล่นในนี่ก่อนก็ได้ครับ ตั้งตามสบายเลย
กิน กิน ยาย กินหลาย
ๆ ปกติเขาซื้อตำป่าร้านใดมากินได้
แต่คนในหมู่บ้านผมอะ ก็มากับบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งยุ่ง มันก็ตำแซ่บ
ไปมาแล้วมาหันแล้วเบิดสงกรานต์ให้เจ้าเราขายดี
แม่นบ่
เลยมาซื้อร้านยายนี่
เป็นจังซั่นไปดิ ในหมู่บ้านผมก็มี บ้านสว่างอารมณ์ มีร้านเดียวแล้ว
ร้านไหนบ้านสว่างอารมณ์
นี่เด้อ อยู่ทางก่อนสิฮอดโรงเรียนไหม
ร้านนี้เด้
ยายแพ้ถ่ายรูปสดไหนเนี่ย
โอ้ย เอาเลยครับ
แบตยัง 2 เปอร์เซ็นต์ มันติดบ่น้อบัดนี้ นี่เพิ่งเด้อ
ไอ้กล้องกับถ่ายอยู่แม่นบ่นี่
หนึ่ง
ใช่ครับ
สอง สาม
โอ้ย ผมสิไปเบิ่งนี่นี่ เบิ่งคลิปถ่ายนำอ้ายนี่นี่
ได้ ได้ผมจะลงเลยล่ะ
ครับ
มื้ออื่นนี่แหละนี่ มื้อนี้ล่ะนี่ ดีบ่ดีก็มื้อนี้ล่ะนี่
เอาลงเด้อมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวสิรอเบิ่ง
ครับ ครับ ครับ
โพสต์ไอ้หยังเกาะ ชื่อยูทูบ
คนกาฬสินธุ์ อรัญพุทธาแหล่
คนกาฬสินธุ์
คนกาฬสินธุ์
ขึ้นหน้าเลย คอควาย